สวัสดีพี่น้อง พี่น้อง ทักทายทักทาย เกมเห็นมาแล้ววันนี้สิแกงได้อพี่น้อง <laughs> แกงหลายรอบแล้วล่ะแต่รอบนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งหวานค่ะเห็ดเพิ่งหวานล้วนๆอันนี้คือว่าใส่เห็ดเพิ่งกับเกลือเห็ดเพิ่งอันค่อยลวกน้ำได้พี่น้องค่อยลวกน้ำซะก่อนเพราะว่าหยังอันมันเป็นฟองเนาะขอยบ่อยากสดฟองมัน อันนี้เห็ดเผิงใส่เกลือ สูตรข่อยเด้บ่มียานางพี่น้อง กินตามมีตามเกิดเนาะคนเมืองนอก อันนี้คือหน่อไม้กระป๋องพี่น้องของกระป๋องของป๋องเด้อนี่ <laughs> หน่อไม้กระป๋องพอเชรวมมิตรจ้าวันนี้ทำรวมมิตร นี่หน่อไม้กระป๋องเด้อค่ะเด้อนี่ขอใส่หน่อไม้นำแต่ไม่มียานางว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะแซ่บคือเก่าอันนี้ อันนี้บักพริกบักพริกเด้อค่ะก็ฟักแมวหมู่ข่อยได้ฟักแมวมาฝากพี่น้องข่อยเอาเห็ดไปฝากเพิ่นเพิ่นเลยเอาฟักแมวมาฝากข่อยข่อยใส่ฟักแมวพร้อมเพราะว่าฟักแมวมันหวาน อันมักฟักแมวอันเทิงหวานเทิงอันนั้นได้อพี่น้องเทิงเอ่อเทิงกินสดก็ได้ไหมคล้ายๆแตงไหมกินกับป่นกับแก้วก็ได้ได้ฟักแมว แล้วก็มีของแข็งบักอื้อหิมะพี่น้อง <laughs> บักอื้อหิมะเป็นหยังข่อยได้บักอื้อมาที่ซื้อมาจากเบลเยียมแม่นบ่พี่น้องวันนี้ข่อยว่าถ้าใส่แกงเห็ดแม่เต็มหม้อแล้ว <laughs> ข่อยเลยว่าสิใส่แกงเห็ดข่อยเลยปาดซอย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 แล้วข่อยก็ใส่ซองแข็งไว้รอใส่แกงเห็ดได้ใส่อีหลีพี่น้องขนาดข่อยว่าเห็ดจักเห็ดสิออกบ่ออกเด้นี่ เต็มหม้อแม่นบาดนี้ กินซอยในเด้อหมู่ขี่รถยากยากหมู่อีกกินหมู่ต้องกินซอยอีกเนาะบัดนี้ขี่รถไปฝากหมู่อีกละ <laughs> หมอบอกไงสดจักมือนี่สดกินเล่นพี่น้องเขาบ่ต้องเอาใจเพราะว่าเขาเขาเขาบ่มีนาดำเนาะอยู่เมืองนอกเนาะเขาก็เลยกินอาหารในดอกพี่น้องเบิ่งดอกนี่ก็เลยกินอาหารในดอกเพราะว่าข้าวแพง <laughs> กินแต่กับพี่น้องเพราะว่าข้าวแพง หมูมาหา พี่น้องหมูมาหากะบ่ให้กินเขาเอาเขาเสียง <laughs> เพราะว่าหยังเพราะว่าเขาแพง <laughs> ให้กินในดอกบ่แม่นดอกบ่ซื่อๆถนัดกินในดอกพี่น้องถนัดกินแต่กับบ้านเฮาสิเป็นสร้างได้กินในดอกบัดที่นี่รอให้มันเดือดเด้อพี่น้องเด้อข่อยสิมาปรุงไผก็แกงเป็นดอกเนาะพี่น้องแกงเห็ดอ่ะดาวมาให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวรอให้มันเดือดจ้ารอให้เดือดก่อน ฟดแล้วพี่น้อง ฟดแล้วนะจ๊ะฟดแล้ว บาดนี้ก็สิมาปรุงเด้อพี่น้องข่อยใส่หอมแดงพร้อมนี่ เดี๋ยวบักอื้อข่อยสิเละตุ่มเปะบักอื้อหิมะข่อย <laughs> จะคนหลายบักอื้อสิเละบาดนี้สิมาปรุงพี่น้องฟักแมวข่อยจะให้พวกเจ้าเบิ่งฟักแมวเด้อ ฟักแมวเป็นอย่างนี้จ้าฟักแมวเห็นว่ามันมีหลายชนิดเด้อพี่น้องฟักแมว อันนี้ชนิดนี้ชนิดที่สีขาวนี่อันนี้มันกำลังเกิดนอถ้าหมูเจ้าสิเอาไปปลูกจงไว้เด้อพี่น้องปลูกเอาไปปลูกนี่มันเกิดนอแล้วนี่ฟักแมวรุ่นขาวมีรุ่นขาวก็รุ่นเขียว รุ่นขาวก็แซ่บแต่รุ่นขาวคิดว่าแซ่บก็รุ่นเขียวพี่น้อง ฟักแมวเป็นจังซี่แหละฟักแมว อ่าภาษาฝรั่งเศสเอิ้นชายศมันมีสองชื่อเนาะฝรั่งเศสเอิ้นชายศป้าดสีฟักแมวกับสีมือข่อยไหม <laughs> เฮ้ยบ่บ่ายสีขาว บาทที่นี้ น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องน้ำปลาแดกนัวๆเดี๋ยวข่อยสิใส่น้ำปลาแดกนัวๆน้ำน้ำปลาแดกทำเองปรุงเองขาดบ่ได้พี่น้องแกงเห็ดต้องใส่น้ำปลาแดกอืม เห็นปะ ใส่หลายแซ่บหลายได้ปลาแดก ฉันชอบปลาแดก แล้วก็ใส่อะไรอีกเดี๋ยวคนก่อน คนก่อนคนก่อนเดี๋ยวสิเห็นแต่ตอนปลาแดกข่อย <laughs> คนก่อนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ตอนเห็ดอืมน้ำลายไหลไหมนี่จีมันนะ เห็ดหนาดำเห็ดหนาขาวจีนี่พี่น้อง อันเห็ดไปปรุงไปกับน้ำลายไหลไปบัดนี้ใส่ผงนัวเนาะ ผงนัวบ่ใส่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าเห็ดหวานแล้ว บ่ใส่หลายดอกใส่จักสามช้อนโต๊ะ <laughs> พอเล่นซื้อดอก <laughs> นี่ผงนัวพี่น้องนี่ จักหน่อยก่อนเห็ดหวานแล้วบ่จำเป็นได้พี่น้องที่สำคัญแกงเห็ดก็คือเน้นปลาแดกอ่ะ เน้นปลาแดก เดี๋ยวข่อยซีมเบิ่งข่อยใส่เกียร์เฮาต้องซีมก่อนพี่น้องก่อนเฮาสิเดียกน้ำปลาใส่เนาะ ก่อนเราจะเดียกน้ำปลาใส่เราต้องซีมก่อนเห็นบ่พี่น้องสีสันสีสันน่าทานไหมคะฟักแมวข่อยอ่อนไปฟักแมวกินดิบก็ได้บ่เป็นหยัง ฟดโลโล ข่อยมักสดน้ำได้แกงเห็ดนะ ตอนไผสิกินกินเลย ปาด นัวแล้วมันปลาแดกเนาะหวานจ้วยพี่น้อง หวานเห็ด ทั้งหวานทั้งหอมนั่นข่อยว่าแล้วเขาบ่ต้องใส่น้ำปลาเพราะว่าน้ำปลาแดกข่อยได้ที่แล้ว บาดที่นี่พี่น้อง พอเจ้าเบิ่งอีตูข่อยตะเลตนบ่อีตูแช่แข็ง อีตูแช่แข็ง นี่ข่อยใส่ผักติ้วน้ำพี่น้องผักติ้วฝรั่งเบิ่งวิญญาณกะแยงกะแยงคือสิสี่ห้าหกย้อนนะพี่น้อง <laughs> วิญญาณกะแยง โอ้ยตามนี้ตามเกิดเด้ออันนี้ผักติ้วฝรั่ง โคไซอ่ะพี่น้องผักติ้วฝรั่ง เฮ็ดให้มันสีสมจักหน่อย นี่ อันนี้คือแกงเห็ดง่ายๆเด้อง่ายๆสูตรข่อยบ่ยากบ่หาแนวยากเด้อสูตรข่อยหาแนวง่ายๆแต่เลยตัวนี้ตู้ข่อยบ่พี่น้องอีตู้แช่แข็ง อยู่เมืองนอกส่วนมากสิมักได้กินของแข็งได้ของอ่อนบ่ค่อยได้กินดอกเพราะว่า มันนั่นอึดอยากเนาะพี่น้องเนาะหน้าหนาวมากก็บ่ได้ปลูกตอนหน้าร้อนได้กินอยู่ดอกของสดๆอ่ะนานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยแกงเห็ดเรียบร้อยแล้ว ลูกโดดข่อยก็คือว่าบักพริกสดเด้เรียบร้อยแล้ว คนแหงไม่ได้เดี๋ยวมะอือข่อยสิเละมันเริ่มเละตุ้มเป๊ะแล้วมะอือหิมะมันเลยเละมาเด้อบัดนี้พี่น้องสุขุสุคนเบิ่งเบิ่งจีเบิ่งจีอันนี้คือแกงเห็ดเพิ่งสูตรค่อยเอง สูตรยายกลมเฮ็ดง่ายๆสะดวกสบายมีหยังก็ใส่อันนั้นพี่น้องขนใส่แล้วก็กินได้ดอกเราจะกินกับข้าวข้าวแพงเห็นบ่ได้ซื้อ <laughs> สดกินเลยเลยบาดนี้เดี๋ยวข่อยซิมพวกเจ้าเบิ่งได้ลวดปากซะล่ะลวกปากเลยพอดีบ่ได้เว้ายังมักเว้าอยู่อายทวนหวนอืมยำกุ๊กกุ๊กพี่น้องน้ำเลี้ยงดีเนาะฟังเสียงสดน้ำอืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้องเลยมาเด้อบานนี้ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อพี่น้องหาแล้วก็มาแกงให้เบิ่งมานี่คนอีกจักรอบก่อน <laughs> คนดูความสวยอีกจักรอบก่อน <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามเด้อที่เขามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณที่เมตตารักๆจุ๊บๆเดือบเลยถูกช่องแรงใจเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันไหมถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เด้อบ๊ายบายจ้าเลิฟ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 